โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuroX2 อีกเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิว ตัวละคร Ranger อีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะอ่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมเบลนะครับผมจากโคลโบดันมาจินะครับผมเบลลิตเติ้ลลูกี้ นะครับผมอ่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมมองว่า skill เท่นะอันนี้คือเท่นะเท่มากๆเลย skill มันอะนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะ บอก skill นะครับผมคร่าวๆนะครับให้ท่านผู้ชมฟังกันเลยนะครับผมอ่าเบลนะครับผมเป็นสายว่องไวธาตุไฟนะครับผม อ่าเรามาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับผม แร่เนี่ยแร่ของเบลเนี่ยใช้กลางๆไม่ได้เยอะไม่ได้มาก นะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับกับ ความเก่งของมันก็ถือว่าโอเคแล้วนะ อ่าโอเคนะครับผมค่าอื่นก็ก็จะเป็นสายว่องไวทั่วไปนะครับผม อ่าโอเคความเร็วในการโจมตีเร็วมากความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วนะครับผมเร็วปกตินะ เรามาดูทักษะกันเลยเดี๋ยวครับผมทักษะ skill แรกนะเป็นการรี skill นะครับผม เพิ่มพลังโจมตีนะครับผม สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีนะครับแล้วก็รี skill ด้วยนะครับผม อ่าโอเค เรามาดู skill ที่สองกันเลยนะครับผมอ่ายกเลิกทักษะอมตะศัตรูนะครับผมสร้างความเสียหาย สามพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขัดขวางพลังชีวิต ไอ้ฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรูด้วยนะครับผมชะงักอีกสามวินะ อ่า skill ตัวนี้ก็ คือดูแรกๆอะผมว่ามันโอเคมากผมคิดว่าตอนแรกตอนเข้ามาใหม่ๆผมคิดว่าเป็นดัตธาตุไฟซะอีกนะครับผม อ่าแต่คือ มันแย่ตรงที่มี skill หนึ่งเป็นรี skill เนี่ยสินะครับผมเอา skill ไหนก็ได้นะที่ไม่ใช่รี skill แล้ว damage แบบ damage แบบดีๆอย่างเงี้ยมีใส่ชะงักด้วยเนี่ย อ่าให้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้แบบ buff โล่อย่างเงี้ยก็ยังดีนะ ไอ้นี่ buff รีทักษะมันก็รีทีๆดิถ้าอยู่ด้วยกันเยอะๆอะครับ อ่าดูคุณผู้ชมน่าจะมองภาพออกนะครับผมว่าตัวรี skill เยอะๆเนี่ยมันจะรีถี่แค่ไหนแล้วรี skill จะมาหยุด skill หนึ่งด้วยนะเออไม่รีรัวๆไม่ skill สองไม่ได้ใช้เลยนะครับผม อ่าเกียร์นะผมก็เป็นเกียร์เคสไอเซตคริสต์มาสทั่วๆไป นะครับผมอ่าเกียร์ฟรีนะครับก็จะแนะนำเป็นธนูนะครับธนู แล้วก็โล่นะครับผมโล่แห่งการปกป้องแล้วก็กระเป๋าปีกเมฆนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาเบล ไปลงด่านกันเลยแล้วกันนะครับผม ทดสอบดูว่ามันจะรี skill ถี่กันแค่ไหนกันเชียว <laughs> นะครับผมอ่าโอเคโอเค อ่าด่านทดสอบ damage ของผมนะฮะ ด่านสามหกเก้านะครับผม เรามาลองดูกันซิว่า damage ของเบลนั้นจะแรงแค่ไหน ช่วงนี้ธาตุไฟยิ่งเป็นรูปเมียน้อยอยู่ด้วย <laughs> นะนะนะใช่แล้ว โอเคความสามารถก็เป็นร่างโคลนด้วยนะครับผมแถม buff กลุ่มด้วยนะ buff กลุ่มโคลโบ อ่า buff โคลนมาปุ๊บอ้าวโคสองรอบติดเลย โบะโอ้โหแม่งปล่อยไฟไม่ได้แม่งตายก่อน นะครับผม เอ้ยนะบื้อว้าว damage ก็แรงเลยนะ ถือว่าแรงใช้ได้เลยอ่ะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนน่าจะรู้ว่าการรี skill ถี่ๆยังครับผม อ่ามันก็บางครั้งมันก็พอใช้ skill สองบ้างนะ แต่มึงใช้ skill หนึ่งเยอะไปเนี่ยเห็นไหมมันรีรัวๆเนี่ย เอารีแล้วรีแล้วดีนะที่มันมีพ่นไฟมาบ้าง ตอนคือตอนมันมาใหม่ๆอ่ะมันน่าจะแบบรีรัวจัดอ่ะ เหมือนมันเป็น bug ด้วยช่วงนั้นอ่ะ คือเป็นตัวแรกที่แบบมีรี skill ที่เป็น skill หนึ่งและและนะครับ และ skill สองเป็น skill damage นะ ตอนนั้นน่ะน่าจะมีแค่ติกิมั้ง เฮ้ย ไม่ใช่ดิเซลี่เฮียนั่นด้วยนี่เซลี่อนุบาล เออนั่นก็รี skill ถี่ก็ไม่ต่างเลยจากเบลเลยนะ ถ้ามันอยู่ด้วยกันเยอะๆเออไอ้นี่ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมศึกษาข้อมูลไม่มากพออยู่ดีสมองมันก็ปิ๊งไอ้ปัญหานั้นออกมานะครับผมอ่ะโอเค ทดสอบอีกสักด่านละกันนะครับผม ก็คือด่าน สี่ร้อยแปด สี่ร้อยแปด you know เออโอเค ด่านนี้เป็นด่านที่แบบ บอสเนี่ยมันจะเยอะหน่อยนะ เนี่ยเห็นไหมมันกองมาเยอะๆนะครับผม โอเคนี่ความเร็วการเคลื่อนที่ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับผม อ่าโอเค buff แล้วนะฮะผมจะปรับคูณสองไปเลยแล้วกันนะ โป๊ะใส่นะครับผม โบ๊ะใส่โอ้ skill ก็แม่นใช้ได้นะครับผม ถามว่า skill ลึกไหมเหรอประมาณสามร้อยห้าสิบจุดอะไม่ก็สามร้อยนะครับผมเพราะระยะยืนมันก็ไม่ได้ชิดนะครับผมมันยืนห่างนิดหน่อยเหมือนอาดัมอะครับอ่าทุกคนน่าจะคิดภาพออกกันแล้วนะว่าอาดัมมันยืนประมาณหนึ่งร้อยสามสิบจุดนะครับผมขอโทษด้วยนะครับถ้าผมแบบพูดอะไรอาจจะไม่ถูกหน่อยนะอืมเพราะผมก็ลืมลืมคือจำได้ลางๆอ่ะอ่าวิแต่ทำไมมันผมว่าเบลเนี่ยมันต้องพึ่งทีมหน่อยนะคือตัวมันค่อนข้างบางนะครับผมคือชินจังฉีดทีเดียวน่าจะดอนสะเดียงแล้วมั้งนอนสะเดียง <laughs> เดียง <laughs> นะครับผมคือต้องเอ่อพึ่งพารอบข้างด้วยนะครับผมให้มันได้ยืนนานๆหน่อยนะสำหรับตัวเบลนะส่วนตัวนะครับผมคือ damage ตัวนี้เนี่ยเอาตรงๆว่าไว้ใจได้เลยนะครับไว้ใจได้เลยแต่แค่สิ่งที่ไว้ใจไม่ได้สำหรับปัญหานี่ก็คือความอึดนะแม่งบางมากบางจัดๆเผลอๆบางกว่าเอลิสอีกนะสำหรับผมนะอ่าโอเคอ่าเดี๋ยวผมจะทำการ draft ทีมลงเลยละกันนะครับผมโดยใช้เบลนะอ่าโอเคก็จะมีชินสุเกะนะฮะชินจังนั่นเองนะครับผมบาวไฟริวนะครับผมอ่าโอเคโอเคอ่าก็ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของเอาเจมืดมาแล้วกันนะครับผมด้านหลังอ่าสล็อตโยมินะครับผมบอสจระเข้แล้วก็สายไฟ <laughs> ไอ้นี่เมอรี่สายไฟนะครับผมอ่ะจัดไปเลยแล้วกันนะดาบทีมเรียบร้อยลงเลยนะครับผมอ่าเอ้ยเดี๋ยวผมผมจะจัดแม็กมันมีกี่ตัววะตอนนี้โอเคจัดถูกแล้วแหละอ่ะไปลงกันเลยแล้วกันนะครับผมลง พี วี พี นะอ่าทีนี้อืมจะลองดีไหมเนาะว่ามีซากุระด้วยอ่ะผมจะลองแล้วกันนะครับผม รหัสนี้ก็มีเคลียร์คริสต์มาสก็พอมีนะฮะ อ่าโอเค จัดกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับทีมนี้โอเควิวออกมาเอาโค้ดล่างด้วยนะครับผม อ่าโอเคเนี่ยต้องพึ่งรอบข้างที่แบบ buff ดีๆหน่อยนะครับผม เห็นไหมดูสถานะก็เริ่มจะง่ายแล้วนะเพราะมันเริ่มเป็นตัวเก่าแล้วนะครับผมสำหรับเบล นะเห็นไหมแม่งโดนดาวิชิกอปง่ายมากนะแต่ก็ก็คือก็ธาตุตรงข้ามอ่ะ เห็นไหมมันยืนออกไปมันก็ยืนไม่ค่อยทำอะไรได้นะผมต้องพึ่งรอบข้างหน่อยนะฮะ แบบเอาอะไรฮิมาวุริมาฮิวหรือเซซึนะอย่างเงี้ยที่มันฮิวแรงๆสร้างเกาะเลือดแรงๆนะครับผมสร้างเกาะเลือดแรงๆหนาๆนะ โอเคเรียบร้อยทีมแรกก็นึกว่าจะตึง <laughs> ยี่ตบไปเบี้ยวชนะนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเน็ตกากโอเค เน็ตโอ้โหทีมนี้เหรอเอ้ย มาเยอะดีนี่ อดัมช็อตกันโอ้โหจะได้เห็นประสิทธิภาพของเบลได้เต็มที่แล้ว เรามาลองดูกันเลยว่าทีมนี้เราจะชนะได้หรือไม่เอ้ยไม่ใช่ชนะได้อยู่แล้วแหละแต่แค่จะเราจะทดสอบ performance ของเบล นะครับผมอ่า buff ปุ๊บ Fire Bolt เอ้าเฮียแม่งไม่โดนธาตุน้ำเสือกไปโดนธาตุ ไปโดนธาตุน้ำใหญ่เลยไม่ไปโดนธาตุไม้ที่อยู่ข้างๆคือช็อตกันอ่ะ โอเคโบะใส่เข้าไปอ่าโอเค stun ให้เห็นแล้วนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะ แต่แค่แบบถ้าแบบ ถ้ามันได้คุยกับซ่าผมว่าไม่ได้ว่ะแม่งรีถี่เกินผมว่า นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมทำการแช่แข็งก่อนเลยละกันนะครับผม เรียบร้อยเพราะว่าทีมนี้คือแบบมันมีความเสี่ยงหน่อยนะ ที่แบบโดนชิดป้อมอย่างเงี้ยเออเพราะว่า ทีมเนี้ยมันเป็นเหมือนทีมสาย damage โดยตรงอ่ะตัวอื่นๆจะไม่ค่อยมีนะครับผม ก็มีแค่บาวไฟแหละที่อึด นะตัวอื่นไม่ก็แบบกระป๋องกระแป๋งมากนะเลือดน้อยนะแต่ damage ลั่นมาก นะครับผมโอ้โห เฮ้ยไหวไหมเนี่ยทีมนี้เฮ้ยต้องไหวดิ ชิบหายแล้วไปการันตีว่าไหวเฉยเลยอ่าตอนนี้ก็อยู่กับดวงของเบลแล้วนะผมว่ามันจะฆ่าธาตุไม้ได้มีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับผม คือต้องไหวครับต้องไหว คือเจอหนอนแสงด้วยแหละมันตามติดใบนะฮะ โอ้ยไหวมะน้อ โอเค อือหือผมว่า ไหวปะวะไอ้นี่ผมการันตีอ่าไม่น่าไหวแล้วดูทรงผมว่าทีมนี้ไม่น่าไหวละผมกดคูณสองไปเลยถ้าไหวก็ดีนะครับผมอุ้ยเจมืดเราทำงานดีจัด อืมเจมืดโชว์ผลงานอย่างดีแต่รอบข้างเราโชว์ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรียบร้อยทีมนี้แพ้นะครับผมแม่ แล้วสื่อยืนอึดชิบหาย <laughs> ชินจังจินไม่เข้าได้ไงวะชินจังเนี่ยส่วนตัวผมว่ามันเก่งตั้งรับมากกว่าเล่นเองนะชินจัง คือน่าจะต้องพึ่งเกณฑ์ดีๆเลยชินจังอะ ระยะยืนก็โอเคแล้วนะฮะผม เออหาทีมที่มันตึงๆหน่อยละกันโอเคทีมนี้ เจอหนอนแสงแล้วกูเจอบ่อยอย่างว่าปักหาหนอนแสงเนี่ยแม่งตู้มาแบบนึงแม่งออกมาหลายๆรหัสแล้วอ่ะ อ่ะโอเคไปเลย เฮ้ยต้องไหวต้องไหวโอ้โหหนอแสง skill โคตรแม่นอ่ะผมบอกเลย อือหือ ไหวปะเนาะ ต้องดูนะครับต้องดูนะโอ้โห ล้างปางเลยอ่ะทีมเขาอ่ะ แต่เจมืดนี่คือเอาจริงนะเจมืดไม่เป็นตัวที่ดีตลอดกาลอ่ะผมว่าแม่งแบบแม่นจัดอ่ะฉีดอย่างแม่นเลยอ่ะ นะครับผมอ่า ตัวชินจังก็คอยล้างไอ้นั่นนะชินจังก็คอยล้างพวกอะไรอ่ะ ล้างไอ้ซากุระแม่งยืนไม่ค่อยอยู่ ซากุระยืนแทบไม่อยู่นะครับผม อ่าริวส่วนตัวริวนะก็ไม่รู้มันล้างอะไรได้นะครับผมฝั่งเขาธาตุน้ำแม่งไม่เห็นโผล่มาเลยสักตัว <laughs> มีแต่ธาตุไม้นะต้องให้เบลมันโชว์ผลงานหน่อยแต่เบลมันมันไม่ค่อยทำอะไรเลยเห็นไหมมันตายมันตายอย่างเดียวเนี่ย หืม เจ้าแสงก็แม่นซะเหลือเกินนะ skill นะ เฮ้ยชิบหายแล้วไหวปะเนี่ย ดูดินอดูหลบ skill ร้อยบวกยังโดนหนอแสงได้ง่ายๆหนอแสงมันเป็นตัวที่แบบ สุดอะไอดีคือแบบไอดีผมนี่ผมจะไม่ถอดเลยอะไอ้หนอแสงมันเป็นตัวเบรกถ้าไม่มีหนอแสงผมว่าไต่หลีกยากมากอะมันป่วนได้ดีอะ อือหือแต่อือหือมันนัวจังวะทีมนี้ โอ้โห เฮ้ยจะไหวปะวะมันติดตรง shotgun นะดิไม่รู้เบลมันฉีด shotgun เข้าหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยโชว์ผลงานหน่อยเบล ลูกรัก โอ้เชิต <laughs> โอ้มันยืนไหวปะวะ คือต้องพึ่งรอบข้างดีจริงๆนะเว้ยไม่ไม่งั้นไม่ยืนไม่ไหวทีมนี้ขาดไม่มีตัวฟื้นฟูเลือดด้วยอะ เน้น damage อย่างเดียวอ่ะชินจังริวเบล โอ้โหแม่งอึดอยู่ตัวเดียวอ่ะแม่งอึดตัวเดียวก็คือบาวไฟ นะ เกือบจะเดี้ยง เกือบจะแพ้แล้วตอนแรกแม่งเจ๊แสนยืนเสกฟรีเลยยืนแบบยืนเสกไอ้นั่นน่ะเสกผีฟรีเลยอ่ะโอ้โห เกือบจะไม่ไหวแล้วนะครับผมอาทีมนี้ น่าจะตกเป็นขี้ <laughs> เขาปากหมาก็รัก <laughs> เฮ้ย บอกว่าไม่อยากปากหมาแล้วแม่งแพ้กวายคนดูอีกสุดยอด เฮ้ยไหวบอลเนาะ ต้องให้เบลมาจากการอาดัม นี่ไงโอเค ถือว่าตันใส่สวยนะครับผม โบ๊ะใส่เข้าไปอ่าโอเค ใส่เข้าไปอีกอ่า เฮ้ยเริ่มไปได้ว่ะแต่แม่งแบบโดนดาวินชีก๊อปไงแล้วก๊อปแม่งติดใบ มันติดใบอีกใช้ skill ไม่ได้อีกสุดยอดเลย ตัวโกงประจำซีซั่นหรือทุกซีซั่นก็ว่าได้คือดาวินชีนะคนพ่อคนแม่ เอ็ม วี พี สุดยอดเรียบร้อยชนะ ก็กินนี่มาครับน้องๆใช้ที่แมนหนึ่งกินนี่แม่มึงไงเฮีย <laughs> เอ้ย ตรงไอเทมเนี่ยมีส่วนที่ทำให้เราสามารถพลิกกลับมาชนะได้ ถ้าเรากะจังหวะการใช้ไอเทมให้ถูก ให้ตรงเวลา แล้วก็ดูที่จังหวะนะครับผม ว่าทีมเรามันแบบเจอสถานการณ์แบบไหนบ้าง นะฮะ ต้องรับมือด้วยการใช้ไอเทมอย่างถูกต้องนะครับ อย่าใช้มั่วนะ ไม่งั้นมันพลิกมาชนะกูอีกไอ้เหี้ย นะครับผม อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะให้คะแนนตัวเบลละกันนะครับผม เบลเนี่ย ผมให้คะแนนมัน ผมลังเลว่าจะให้ เจ็ดจุดห้า หรือ แปด ดีวะ อ่า ส่วนตัวนะผมให้ เจ็ดจุดห้า พอ นะครับผม อ่า ผมให้ข้อดีก่อนเลย ข้อดีของเบลนะครับผม เป็นตัวที่มีรี skill แล้วก็ buff damage นะครับผม แล้วก็ skill สองนะครับผม สามารถสร้าง damage ได้นะครับผม แรงด้วยนะธาตุไฟนะ อ่า แล้วก็แบบติด stun นะครับผม แล้วก็มีร่างโคลน นะครับผม อ่า ส่วนข้อเสียของเบลนะครับผม คือเบลเนี่ยเป็นธาตุไฟว่องไวที่ยืนใกล้เหมือนเอลิส นะครับผม ซึ่ง ตัวมันอาจจะพึ่งพาตัวเองไม่ได้นะครับผม ก็คือไม่มีเลือด ไม่มี buff เลือด ไม่มี buff เกราะอะไรส้นตีนแหละ อ่า คือจึงจำเป็นที่จะต้องมี รอบข้างที่ดี แล้วก็มีตัวฮิวที่ดี เอายืนคู่ดุริยางค์ก็ได้อย่างเงี้ย ตัวฟรีอ่ะ ฮิว ฮิวดีๆอ่ะนะครับผม คือข้อเสียหลักๆนะ ไอ้เรื่องแรกนี่ผมไม่ตินะครับผม ก็คือมันโอเคอยู่แล้วสำหรับ ตัว Ranger ประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเคนะครับผม อ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับผม เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รักพ่อครับผม <laughs>